สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง มหามาลุงโกยวาทสูตรนะคะ เป็นพระสูตรที่เอ่อว่าด้วยเรื่องเครื่องผูกมัดใจ ห้า อย่าง ที่เรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ท่านชี้ทางด้วยว่าจะคลายเจ้าเครื่องผูกมัดพวกนี้ได้ยังไง
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆว่าสังโยชน์ห้าตัวเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงเป็นปัญหา เป็นอุปสรรคใหญ่ แล้วก็เอ่อพระพุทธองค์ท่านทรงให้อุบายหรือว่ากลยุทธ์ วิธีการในการจัดการกับมันไว้อย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็จะดูจากบทสนทนาของพระองค์กับพระมลุงกยบุตร แล้วก็มีพระอานนท์ด้วยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จุดเริ่มต้นนี่คือพระพุทธเจ้าทรงถามพระมลุงกยบุตรก่อนเลยใช่ไหมคะว่า ยังจำสังโยชน์ห้าที่เคยสอนไปได้หรือเปล่า
สักกายทิฏฐิ หรือความเห็นว่าเป็นตัวตนจริง ๆ ของเรา สอง. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย ในเรื่องกรรมอะไรพวกนี้ สาม. สีลัพพตปรามาสคือการยึดมั่นในศีลพรตแบบผิดๆงมงาย สี่. กามฉันทะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ ห้า. พยาบาท ความคิดปองร้ายแค้นเคือง
อืม แต่ว่าแค่จำชื่อได้เฉยๆเนี่ย พระพุทธองค์ท่านชี้ว่าอาจจะยังไม่พอใช่ไหมคะ เหมือนมีประเด็นเรื่องเด็กทารกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่แบบน่าสนใจมากเลย พระองค์เปรียบเทียบว่าแม้แต่เด็กทารกเนี่ยที่ยังไม่มีความคิดซับซ้อนเรื่องตัวตน หรือธรรมะอะไรเลยนะ แต่ว่าในใจลึกๆ ก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยอยู่
อนุสัย
ครับ คือกิเลสละเอียดที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดาน แบบว่าฝังอยู่ลึกๆ เช่น ความเคยชินที่จะยึดว่าเป็นตัวเรา หรือความลังเลสงสัยอะไรพวกนี้ มันลึกกว่าแค่ความคิดที่เราคิดคิดกันอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเข้าใจแค่ระดับความคิดผิวเผินเนี่ย อาจจะถูกคนอื่นนักบวชศาสนาอื่นโต้แย้งได้ง่าย เพราะจริงๆกิเลสมันฝังรากลึกกว่านั้นมาก
ถูกต้องครับ แล้วประเด็นเรื่องความเข้าใจที่อาจจะยังไม่ลึกซึ้งพอเนี่ยแหละครับ ที่น่าจะทำให้พระอานนท์ท่านต้องเออทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงอุบาย คือวิธีปฏิบัติไปเลยว่า จะละสังโยชน์พวกนี้ให้เด็ดขาดชัดเจน จะได้ลงมือทำถูกทาง
แล้วพระองค์ก็ทรงอธิบายให้เห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างคนที่ยังไม่ได้ฟังธรรมหรือที่เราเรียกว่าปุถุชน กับผู้ที่ได้ฟังแล้วเข้าใจธรรมแล้วคืออริยสาวก ว่ารับมือกับสังโยชน์พวกนี้ต่างกันยังไง
ครับสำหรับปุถุชนเนี่ยจิตก็จะถูกสังโยชน์เหล่านี้ครอบงำได้ง่าย เพราะว่าไม่รู้จักวิธี ไม่รู้จักอุบายที่ถูกต้องในการสลัดมันออก สังโยชน์มันก็เลยยิ่งมีกำลังมากขึ้น ละได้ยากเย็น
ในขณะที่อริยสาวก พอได้ฟังธรรมได้สดับมาดีแล้ว ฉลาดในธรรมแล้ว ก็จะไม่ถูกครอบงำง่ายๆ รู้วิธีรู้อุบายที่จะสลัดมันออกไปตามความเป็นจริง
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก คือการปฏิบัติที่ถูกทางเนี่ย มันไม่ได้แก้แค่ผิวๆนะ แต่มันลงลึกไปถึงรากของกิเลส หรือที่เรียกว่าอนุสัยได้เลยทีเดียว
แล้วอุบายหรือว่าหนทางที่ว่านั้นคืออะไรคะ พระองค์ทรงเน้นว่าต้องอาศัยมรรคปฏิปทา
นี่คือหัวใจเลยครับ มรรคปฏิปทานี่แหละ คืออุบายที่แท้จริง พระองค์เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก เหมือนเราจะเอาแก่นไม้ข้างในสุดของต้นไม้ใหญ่ ๆ เราก็ต้องเริ่มจากการถากเปลือกนอกออกก่อน ถากกระพี้หรือส่วนที่อยู่ถัดเข้ามาออกก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ
การจะละสังโยชน์ซึ่งมันเหมือนแก่นไม้ที่แข็งแรงเนี่ย ก็ต้องอาศัยมรรคปฏิปทา ค่อยๆ ขัดเกลาใบเหมือนกันครับ
มีอีกอุปมาหนึ่งที่ชัดเจนมากเหมือนกันค่ะ เรื่องการว่ายข้ามแม่น้ำคงคาที่น้ำเต็มฝั่งเลย คนที่ไม่มีกำลังคือจิตใจไม่ฝึกฝน ไม่น้อมไปเพื่อดับกิเลส ก็เอ่อว่ายข้ามไปไม่ได้ แต่คนที่มีกำลังคือจิตที่ฝึกมาดีแล้ว มีกำลังจากมรรคปฏิปทาเนี่ยก็ข้ามไปได้
ใช่ครับ แล้วมรรคปฏิปทานั้นคืออะไรล่ะ ในพระสูตรระบุไว้ชัดเจนครับ คือการเข้าฌาน
ฌาน
ครับฌานสมาบัติ ซึ่งเป็นสภาวะสมาธิที่แน่วแน่ ลึกซึ้งมากๆ มีหลายระดับเลย ตั้งแต่รูปฌานสี่ไปจนถึงอรูปฌานสี่คือพูดง่ายๆก็คือ การฝึกสมาธิจนจิตตั้งมั่น มีกำลังสูงมากๆ
การเข้าฌานนี่ฟังดูต้องใช้ความเพียรสูงมากเลยนะคะ แล้วพอจิตเข้าฌานได้แล้วเราทำอะไรต่อในนั้นคะ
พอจิตมีกำลังจากฌานแล้วเนี่ย ผู้ปฏิบัติก็จะใช้กำลังสมาธินั่นแหละครับ เป็นฐานในการพิจารณาธรรม คือสภาวะต่างๆ ที่ปรากฏในขณะนั้น รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ แล้วก็น้อมจิตไปสู่อมตะธาตุคือนิพพาน
อ๋อ เหมือนกับว่าเราใช้กำลังของสมาธิเนี่ยสร้างพื้นที่ที่มั่นคง ปลอดภัยก่อน แล้วค่อยใช้ปัญญาเข้าไปสำรวจความจริงของสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏ
ใช่เลยครับ เป็นการใช้ทั้งสมถะ คือความสงบจากสมาธิ กับวิปัสสนา คือปัญญาเห็นแจ้ง ควบคู่กันไป ผลที่ได้ก็คือ ถ้าหากยังไม่บรรลุอรหัตผลในชาตินี้เนี่ย ก็จะไปเกิดเป็นพระอนาคามีในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีกแล้ว เพราะว่าสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่างเนี้ยมันถูกละไปหมดสิ้นแล้วด้วยกำลังของมรรค
ค่ะ ทีนี้มาถึงช่วงท้ายๆ พระอานนท์ท่านก็มีคำถามที่น่าสนใจนะคะ ท่านถามว่าถ้าทางปฏิบัติเป็นแบบนี้ทำไมผลลัพธ์ของภิกษุแต่ละรูปดูต่างกัน บางรูปเป็นเจโตวิมุตติ คือหลุดพ้นด้วยกำลังจิตกำลังสมาธิเป็นหลัก บางรูปเป็นปัญญาวิมุตติ คือหลุดพ้นด้วยกำลังปัญญาเป็นหลัก
ครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสตอบสั้นๆ แต่ลึกซึ้งมากครับ พระองค์ตรัสว่า เป็นเพราะความต่างกันแห่งอินทรีย์ของภิกษุเหล่านั้น
อินทรีย์หมายถึงพวกศรัทธาวิริยะ สติ สมาธิปัญญาที่แต่ละคนมีกำลังไม่เท่ากัน อืม ก็น่าสนใจนะคะ แสดงว่าถึงแม้เส้นทางหลักจะเป็นทางเดียวกันคือมรรคมีองค์แปดเนี่ย แต่ว่าจุดเน้นหรือความถนัดในการปฏิบัติอาจจะต่างกันไปตามพื้นฐานตามอินทรีย์ของแต่ละคน
ถูกต้องครับ มันสะท้อนความหลากหลายในการปฏิบัติได้ดีทีเดียว
สรุปแล้วนะคะ พระสูตรนี้ก็ให้ภาพที่ชัดเจนมากๆเลยว่า สังโยชน์ห้าอย่างแรก หรือโอรัมภาคิยสังโยชน์เนี่ย มันเป็นเครื่องผูกที่เหนียวแน่นจริง ๆ แล้วการจะหลุดพ้นได้เนี่ยก็ต้องอาศัยอุบายหรือมรรคปฏิปทาที่ถูกต้อง ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือ การฝึกสมาธิในระดับฌานให้เกิดกำลัง แล้วก็ใช้กำลังนั้นพิจารณาธรรม จนเกิดปัญญาเห็นความจริง แล้วก็ปล่อยวางความยึดมั่นต่างๆ ลงได้
ใช่ครับ แล้วอุปมาเรื่องการถากแก่นไม้หรือการว่ายข้ามแม่น้ำก็ช่วยย้ำเตือนเราดีนะครับว่า การหลุดพ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือรอโชคช่วย แต่มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความเข้าใจที่ถูกทาง ความเพียรพยายาม แล้วก็การลงมือปฏิบัติจริง ๆ จัง
ค่ะ และคำตอบสุดท้ายเรื่องความต่างกันแห่งอินทรีย์นี้ก็ทิ้งประเด็นให้เราได้คิดต่อได้ดีทีเดียวนะคะ
ๆ ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เลยอยากจะฝากไว้ให้ลองพิจารณากันต่อดูว่า แล้วอินทรีย์หรือว่าความพร้อม ความถนัดที่มันแตกต่างกันในตัวเราแต่ละคนเนี่ย มันส่งผลต่อรายละเอียดบนเส้นทางการปฏิบัติของเรายังไงบ้าง แล้วเราจะสังเกตหรือว่าจะพัฒนาอินทรีย์ด้านต่างๆ ของเรา ให้มันเกื้อกูลต่อการเดินทางเพื่อความพ้นทุกข์นี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ